สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck เป็นคลิปสุดท้ายของ deck ปลาอวกาศแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเล่น deck เฟอร์ไฮครับ deck ปุกปุยที่โหวตชนะมานะ ก็ไตเริ่มหลังนะครับ มือแรกจะมีเป็นกระต่าย อุระละ โอเมน เฉด และก็มาม่าปอบครับ ตัวนี้เริ่มหลังครับแล้วมี hand trap ใบเดียวนะ ค่อนข้างอันตรายเลย ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เป็นสเตล่านะครับ สเตล่าลากอีลิทแล้วก็เปิดเป็นรอยแยกครับ ตรงนี้ลำดับค่อนข้างประหลาดนะ เพราะว่าถ้าเกิดมีรอยแยกอยู่แล้วเนี้ย ใช้รอยแยกก่อนแล้วค่อยเล่นตัวพวกนี้ครับ จะได้เปรียบกว่านะ เพราะว่าถ้ารอยแยกอยู่เนี่ยมันก็จะโยนเวลเลอร์ไม่ได้โยนแม็กซี่ไม่ได้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะไงเรามีแค่อุระละ อุระละมันก็ดีอย่างครับ มันบอกแค่ทิ้งเฉยๆครับ ไม่ต้องลงหลุมไม่ต้องไปไหน ก็คือต่อให้มีรอยแยกอยู่ก็ยังโยนได้ครับ เอ็กซีเป็นมิคาลิสครับ ก็ตามสูตรนะครับ ถอดมิคาลิส search แพ็คแพ็ค search มาท่าแล้วก็เล่นต่อ ก็อาจจะแพ้ได้เลยนะ ตัวนี้โชคดีครับที่เรามีอุระละอยู่ในเกตครับไม่ให้ search ครับตัวนี้เซต2นะ ไอเอ็กโซซิเตอร์กาเซตค่อนข้างเก่งนะ อย่างที่เคยเล่นครับ มาดีวาดิสแล้วก็มีเป็นลิทูเนียใช่ที่มันเก่งๆ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรครับเข้า turn ครับจัวไปทานเซียครับ ทานเซียนี่ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าใน turn ของเขาครับ เราต้องการที่จะต้องใบไอ้รอยแยกนี้ทิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเซอร์เพนนะครับ เซอร์เพนที่มันจะตกหลุมแล้วก็ move search ก็เล่นโอเมนก่อนครับ แล้วก็ใช้มาปลอมเพื่อเรียก tuner นะ เดี๋ยวเราจะ synchro ก่อนครับ เพื่อเป็นการเช็ค2ใบหลังด้วยว่ามีของหรือเปล่า ตอนนี้โดนเป็นรีทูเนียครับ รีทูเนียเขา move ไก่ไปนะ แปลว่าเขาไม่น่าจะเคยเล่นกับ deck เราครับ เพราะว่าจริงๆ ตรงนี้ถ้าเกิดเขารีมูฟโอเมนเนี้ยแต่แทบแพ้เลยนะ เพราะว่าไอ้ไก่เนี่ย มันมาจากมาม่าปลอมครับ มาม่าปลอมบอกว่าตัวที่เรียกมาตอนจบ turn ครับมันจะตาย ก็ถ้าเกิดเขารีมูฟไอโอเมนเนี่ยบอร์ดเราก็จะโล่งเลย แต่ว่าพอเขารีมูฟไก่เนี่ยครับ เราก็ยังมีมอนเหลืออยู่ และพอเข้า turn เขาเนี่ย เราก็ยังมีกระต่ายครับ เอาไว้ synchro turn เขาได้ทำให้เรายังพอไหวอยู่นะตัวนี้ก็ไปต่อไม่ได้ครับ เซตทานเซียไปครับ เซตตรงกับรอยแยกนะ อย่างที่เคยบอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวตาของเขาครับ เราจะต้องเล่น ต้องการเล่นหลุมแป๊บหนึ่งเอฟเฟกของมิคาริครับ จะ search แพ็กนะ แปลว่าตัวใบนี้ไม่ใช่มอน ต่อให้เป็นมอนก็ไม่ใช่หมาท่า เพราะงั้นเราก็ใช้ทานเซียครับ ใบมิคาริสแล้วก็ใบแถวนี้ตามแผนเลยพอใบเสร็จปุ๊บก็ได้ negate ได้ใบรอยแยกด้วยครับแล้วพอตอนนี้เขาจะเข้า battle ครับ เราก็ใช้แบบเอฟเฟกของกระต่ายนะ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ใน main phase สเปรย์ครับ แล้วสั่ง synchro เลย เอาไปเซอร์เพนครับ เซอร์เพนก็โม่รีมูฟมูฟเซฟครับ แล้วเดี๋ยวเซฟจะสเปรย์เซฟโดครับ แล้วก็ synchro ออกเป็นแอดคาร์นะครับจริงๆถ้าเกิดเราอยากจะฆ่ามิคาริสเนี่ยเราทำเป็นไวออร่าเวลก็ได้แต่ว่า เวลาเล่นยูกิครับใบที่หงายหน้าอยู่เนี่ยเราไม่ต้องสนใจมันละเพราะเรารู้ว่ามันคือใบนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นใบที่อันตรายครับคือใบเซตนะ เราต้องเคลียร์ใบนี้ทิ้งครับเพื่อทำให้เราเล่นได้อย่างปลอดภัยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวแอดคานครับ อ่ะเลขเชนก่อน เซเพนกับแอดคานครับ แอดคาน move ใบเซตนะครับเพราะว่าพวกนี้มาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว โดนไปชี้นิ้วค่อนข้างสวยนะ เขาชี้เซอร์เพนด้วยเราก็จะไม่ได้ search เลย แล้วก็ เอฟเฟกต์โดน negate นะเอฟเฟกต์แอดคาครับโดนรีมูฟสเปรย์กลับมา ทีนี้เราก็จะมีเป็น เซฟอยู่ในหลุมเพื่อที่จะรอไว้ให้ไอเฉดนี่ครับรีมูฟ เพื่อสเปรย์ได้นะ พอเธอเขาครับเขา ตัวเมคาริครับพลังสู้แอดคาไม่ได้นะเขาก็ผ่านเลย เข้าเธอครับ จบไปชี้ดาบนะชี้ดาบก็ กรณีนี้ถ้าเป็น deck อื่นครับชี้ดาบมันก็จะบอดไปเลยนะแต่ว่าด้วยความที่เป็น deck ไอปลาอวกาศครับชี้นิ้วเนี่ยมันไอชี้ดาบเนี่ยมันจะใช้เพื่อวิธีอื่นก็ได้ทำให้เราเล่นต่อได้นะ battle ครับเราก็ตีเมคาริที่ไว้ก่อน เมสองครับใช้ชี้ดาบเลย ชี้เพื่อที่จะ remove ไอ้พวกจูเนอร์เราครับจูเนอร์บอกว่าถ้าเกิดโดน remove standby phase หน้ามันสเปรย์กลับมาใช่ปะล่ะทำให้เรามีจูเนอร์ครับแล้วก็พร้อมขึ้นคู่10ได้เลย มันก็เป็นวิธีลักไก่ครับใช้ชี้ดาบในวิธีที่แบบแปลกไปหน่อยนะ เป็นท่าลับครับ เข้า turn เขาเลย ไอ จูเนอร์กลับมาครับตรงนี้เราพร้อมขึ้น10แล้วนะถ้าเขาตุกติกอะไรเราก็ทำเป็นตัวใหญ่รีมูฟบอร์ดได้เลย เขาเซต1ครับแล้วเขาทำท่าจะจบ turn นะ ใช้เฟกของ แมงกะพรุนครับซิโคเลย ออกเป็นตัวบอสครับเพื่อที่จะรีมูฟบอร์ดเขานะ แล้วก็มีเรียง chain ด้วย ก็เดี๋ยวตัวบอสรีมูฟเสร็จปุ๊บแอดคาร์จะโดดขึ้นมานะจากเอฟเฟกตัวเอง รีมูฟครับเสร็จปุ๊บก็โดดขึ้นมา แล้วก็เซฟก็โดดขึ้นมาด้วยครับ ทำให้เราพร้อม synchro 10 ดาวเล่นต่อได้อีก เข้า turn จั่วครับ แมงกะพรุนกลับมา แล้วก็ตัวบอสครับกลับมาเหมือนกัน ต้นนี้ครับด้วยความที่ deck เขาเป็น deck แม่ชีนะถ้าเกิดเรามีโอกาสครับเราควรจะรีบปิดให้เร็วที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาจั่วมาท่าขึ้นมาใบเดียวปุ๊บเนี่ย งานอาจจะเข้าได้เพราะงั้นตอนนี้เรามีโอกาสปิดเราก็ปิดเลยครับ synchro คู่แอดคานกับแมงกะพรุนครับ ออกเป็นซอสโซครับ และเฟกเชดเลย รีมูฟ2ตัวสเปรย์ครับ แล้วก็เอฟเฟกของซอสโซจะติดนะถ้าเห็นการรีมูฟจะ move board กับหลุมเขาได้อย่างละใบ เชครับรีมูฟเลย ก็ move เป็นมอน2ตัวทิ้งไป ทีนี้เราก็ตีเลยครับเพราะพลังเกินละเซตนี้จะหมื่นกว่าครับสบายๆ เรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้แหละเวลาเราเจอพวกรอยแยกครับเพราะ deck เราอ่ะมาสามารถเล่นกับรอยแยกก็ได้แต่ว่าต้องคำนวณเพิ่มนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเราโดนรอยแยกเนี้ยเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นลง rank ธรรมดาครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝ่ายตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck แม่ชีเมื่อกี้นะครับก็เท่าที่ดูก็จะเป็นเซตปกติครับ เซตแม่ชีนะอิลิส3สเตล่า3ไอริน1โซเฟีย2แล้วก็มาท่า3ครับเซตมาตรฐานเลยแม่ชีต้องใส่อย่างนี้เท่านั้น แล้วก็ hand trap จะเป็นดีดีโคครับเป็นแม็กซีเป็นอูราละ ทานเซียไม่ได้ใส่นะครับอันนี้เหมือนจะทำมาสู้เทเลเมนต์เต็มสูบเลยเพราะมีทั้งดีดีโค มีชิปเตอร์มีรอยแยกมีอีเวลี่แมทด้วย เต็มที่เลย ส่วนพวกเวทก็จะเป็นไหลวงครับ1ใบชี้นิ้ว2ชี้ดาบ1แพ็ค3ครับอาร์เมน1แล้วก็เป็นวาดิสกับรีโทเนียอย่างละ2นะ เพราะว่าเขาใส่พวกของสู้เทเลเมนเยอะครับวาดิสกับ รีโทเนียก็ต้องลดลงมานะ เอ็กต้าก็จะเป็นช้างครับ เป็นเมคาลิส1อะเมคาลิส1แปลกมาก อาจจะเพราะว่าแต้มไม่ค่อยมีครับเป็นแม่ชีแบบยากจนนะ แล้วก็เป็นตัว search มอน3ครับ ตัวใบ2ตัวดีด3แล้วก็เป็นตัว rank 8 1ครับใส่อย่างละ1นะแปลว่ายากจนจริงๆด้วยแม่ชีคนนี้น่าสงสารเหลือเกิน ถัดไปก็เป็นซุดครับ deck แม่ชีนะ XC ก็ต้องมีซุด ชาร์เมอร์แสงครับ แล้วก็เป็น ตัว ซีลีนครับเอาไว้เล่นคู่กับไอเซโคดนะ สำหรับ deck แม่ชีก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ